中継悪定権。
天鎖残月。
I'm walking alone the streets.
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave soul อีกเช่นเคย วันนี้อยู่กับเรนจินะ ใครที่เป็นสายเรนจิหรือว่าชอบเล่นเรนจินะ วันนี้ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับเรนจิที่แรงที่สุดนะครับเรนจิก็จะมีอยู่ 11 ตัว นะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงทุกตัวเลย เพราะว่าเนื่องจากมันมีน้อยนะ โอเค มาเริ่มกันที่ตัวที่ 1 หรือว่าตัวที่ลังท้ายเขาหมดนะในเรื่องความแรงนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นเฉพาะความแรงเท่านั้นนะฮะไม่เกี่ยวกับความเก่งนะฮะแต่เป็นเฉพาะความแรงเท่านั้น เรนจิม่วงครับตัวนี้ บังไคม่วงตัวนี้ตัวเก่าแล้วแต่ว่าดาวไม่แดงนะอยู่ในอันดับที่ 11 นะฮะ มีATK อยู่ที่ 556 ครับ แล้วก็ เป็นสาย ATK ยมทูตสังหารฮอนโลนะครับ มีลิงก์โจมตี พลังโจมตีบวก40 40 ไม่ใช่ 40% นะฮะ แต่เป็น 40 ธรรมดาเฉยๆ เพียวๆ เลย Ability ครับ ความเสียหายปกติ 10%แรง 20%แล้วก็ บวก ATK 40%ตัวนี้เป็นสาย ATK หรือว่าสายโจมตีปกตินั่นเอง ไม่ใช่สาย SP นะฮะ ก็ จะ อยู่ในอันดับที่ 11 ของเราในวันนี้เลย เพราะว่าแรงล้างท้ายเลย โอเค เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 10 กัน อันดับที่ 10 นะครับ ก็อยู่ใน เรนจิตัวนี้ก็ เป็นสีเขียว เป็นเรนจิลิงนะฮะ ตัวนี้ดาวไม่แดงเช่นกัน แต่ว่าเป็น เรนจิลิงแบบเลือกได้ตอนแรกๆนะฮะ เขาจะมีให้เราเลือก ตัวนี้ก็ ยมทูตสังหารหัวหน้าหน่วยครับ เป็นสาย ATK เช่นกัน มีความแรงอยู่ที่อันดับ 10 นะ แล้วก็มีลิงก์ความเสียหายปกติ 18% ลด cool time แรง 10%เป็นลิงก์แบบควบคู่ 2 อย่างนะฮะสำหรับการเล่น การโจมตีเป็นการโจมตีใกล้ครับ Ability มีความเสียหายปกติ 38% แรง 20%ครับ แล้วก็ ไม้ตาย 40%ตัวนี้ เป็นสาย ATK ไม่ใช่สาย SP นะ ตัวนี้จึงมีความแรงอยู่ในอันดับที่ 10 ครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 9 กัน อันดับที่ 9 ครับ อยู่กับเรนจิ ชายหาด ตัวนี้เป็นตัวดาวแดงแล้วก็เป็นสีแดงด้วยนะ เป็นเรนจิล่างชายหาด ปัจจุบันตัวชายหาด ตัวชายทะเลตัวชุดว่ายน้ำพวกเนี้ย เขาจะมีตัวใหม่ๆกันหมดแล้วนะ แต่ว่าพวกผู้ชายรู้สึกเหมือนจะไม่เห็นเลยฮะ เห็นแต่พวกผู้หญิงนะจะมีตัวใหม่ๆ โอเค ก็เป็นยมทูตสังหารอารันคาครับตัวนี้ เป็นสาย เหมือนจะเป็น SP นะ มี ATK สูงกว่าก็จริง แต่ว่าค่า ability ของ SP คือสูงกว่าฮะ มีลิงก์ความเสียหายแรง 20 ครับ แล้วก็ไม่ติดแข็ง 55% ability ครับ ขอบ แรง 20 ไม้ตาย 40 ครับ ขอบเขตแรงแล้วก็ฮิตแรงบวก1นะ ก็มีability ที่เอื้ออำนวยไปทาง SP นะฮะ แต่ว่าการโจมตีหลักเขาเป็น ATK สูงกว่า แต่ว่า ability เป็น SP นะฮะ ตัวนี้ก็เลยอยู่ในอันดับที่ 9 ในวันนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 8 กัน อันดับที่ 8 ครับ ก็ตกเป็นของเรนจิ ฟ้า ในภาค Academy หรือว่าภาค โรงเรียนนะฮะ สมัยโรงเรียนโยมทูตนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 8 นะ เป็นสาย SP SP สูง 698 ไม่สูงมากครับ มีลิงก์ลด cool time แรง 12 ครับ แล้วก็ ลดเวลาสถานะลดความเร็ว 55 วิ หรือว่า slow เอ้ย 55% 55 วิก็จะเกินไป เป็นยมทูตสังหารฮอนโลครับ โจมตีใกล้ครับ ถ้า 2เป็นท่าเสริมพลัง ท่า 1 กับไม้ตายติดไฟนะฮะ แล้วก็ ไม่มีท่าโจมตีแรง แต่ว่ามีฮิตแรงบวก1ก็ถือว่า โอเค แล้วก็มีไม้ตาย 40 ก็ จึงเป็นสาย SP ของเราในวันนี้ และอยู่ในอันดับที่ 8 โอเค เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 7 กันครับ อันดับที่ 7 ครับ ตกเป็นของ เลนจิ สีส้ม ในตอนที่เขามาสู้กับฟูบิงนะ เขาจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาฝึก นาน 17 เดือนเพื่อรับมือกับไอเซนนะ ก็เป็นคำพูดที่แบบ <laughs> โอเค จึงอยู่ในอันดับที่ 7 นะ เป็นยมทูตสังหารฮอนโลครับ สาย ATK ATK สูง 743 เลย เป็นดาวแดงแล้วนะ แล้วก็ มีความเสียหายปกติ 65%ครับ มีลิงก์ไม้ตาย เป็นตัว ATK แต่ว่ามีลิงก์ไม้ตายนะฮะ นั่นก็คือเล่นแบบการโจมตีปกติ แต่ว่าสามารถทำให้ไม้ตายแรงได้ เขาจึงอยู่ในอันดับที่ 7 แล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งตัวนี้ไม่ควรใส่แชปปี้ เพราะว่า แชปปี้ทำให้ ATK แรงจริง แต่ว่า ไม้ตายกลายเป็นศูนย์นะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ควรใส่แชปปี้เด็ดขาด ใส่เป็นอย่างอื่นแทนนะ ให้เขามีความแรงของไม้ตาย เป็นฮิตไม้ตายของเขาเนี่ยยังคงอยู่ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูในอันดับที่ 6 กันครับ อันดับที่ 6 นะครับ ตกเป็นของเรนจิฟ้า โบนัสบันทึกสงครามนะฮะสำหรับตัวนี้ ก็ เป็นตัวที่จำเป็นสำหรับด่านบันทึกสงครามนะครับเพราะเอาไว้เก็บแต้มเพื่อที่จะได้เอาแต้มนั้นไป แลกกับของใช้จำเป็นนะฮะ เป็นสาย SP ครับ SP สูง 774 เลย แล้วก็เป็นยมทูตสังหารฮอนโลโจมตีใกล้มีลิงก์ลด cool time แรง 12 ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะability ถ้าโจมตีแรงไม่มีครับ มีแต่ถ้าโจมตีปกติ มีไม่ใต้ 40 ครับ แล้วก็ ไม่ติดช็อต ไม่ติดแข็งครับ แล้วก็มีฮิตแรงบวก1แล้วก็ มีลดพลังโจมตี โอเค ก็คือไม่มีแค่ฮิตแรงบวก1เพียวๆ แล้วก็มีลดพลังโจมตี มันก็ถือว่าโอเคหน่อย สมดุลหน่อย นิดนึง เรนจิตัวนี้จึงอยู่ในอันดับที่ 6 นะ เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 5 กันเลยครับ อันดับที่ 5 ครับ ตกไปของเรนจิม่วงมาพร้อมกับดาบความวิญญาณของเขานะ ก็เป็นสาย SP เช่นกัน อยู่ในอันดับที่ 5 ของเราในวันนี้ ยมทูตครับ สังหารฮอนโลแล้วก็อรันคาเป็น2 killer เลยนะฮะ แล้วก็มีลิงก์ลด cool time แรง 12 ไม่ติดพิษ 55 SP สูง 813 เลย เอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่าเขาเป็นดาวแดงแล้วในตอนนี้ ถ้า 3 เป็น ulti เอ้ย ถ้า 3 เป็นชาร์จฮะ ulti เป็นไฟ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็เป็นสาย SP นะครับ แต่ว่าไม่มีความเสียหายปกติเนาะ แต่ว่ามีเป็น ฮิตแรงบวก1มาแทน ฮิตแรงบวก1แล้วก็ความเสียหายไม้ตาย 50 นะฮะ ก็คือเหมือนกับตัวสีฟ้าเมื่อกี้เลย แต่ว่า ค่า SP ของเขาสูงกว่า แต่ผมคิดว่านะ ถ้าเรนจิฟ้าโบนัสบันทึกสงครามเมื่อกี้ถูกทำดาวแดง มีโอกาสที่จะเก่งกว่า เรนจิม่วงตัวนี้แน่นอน โอเค ตัวนี้จึงอยู่ในอันดับที่ 5 ครับ เดี๋ยวดูอันดับที่ 4 กัน อันดับที่ 4 ครับ อยู่กับ เรนจิแดงบังไคพันปี เป็นตัวดาวแดงนะ แล้วก็เป็นบังไคร่างสุดท้าย เท่าที่ในอนิเมะเคยมี ตัวนี้ มือซ้ายเหมือนจะเป็นลิงฮะ แล้วก็มือขวาเป็นดาบครับ แล้วก็มือขวาเหมือนจะปล่อย ulti ได้ ประมาณนั้นนะ ตัวนี้อยู่ในอันดับที่ 4 ครับ เป็นสาย SP เช่นกัน SP สูง 839 เลย มีลิงก์ลด cool time แรง 12 ครับ เมื่อเลือดเต็มความเสียหายทั้งหมดบวก 16% ยมทูต สังหารอรันคาโจมตีใกล้ ถ้า 3 ชาร์จได้ ulti มีโอกาสติด dead หรือว่าตายในทันที แต่ว่าโอกาสน้อยนิดนึง ability นะฮะ ความเสียหายแรง 20 ครับ ไม้ตาย 50 มีฮิตแรงบวก 1 นะ แล้วก็มีเลือดเต็ม ความเสียหายทั้งหมดบวก 16% ครับ โจมตีซ้ำขณะล้ม อันนี้ก็ถือว่าดีนะฮะ แต่ว่าแบบ มันไม่สมกับเป็นความถูกต้องเลยว่าโจมตีซ้ำขณะล้มเนี่ย <laughs> มันยังไงอยู่ โอเค เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 3 กันเลยครับ อันดับที่ 3 ครับ ตกเป็นของ ม่วง เรนจิม่วงภาคไปช่วย ช่วยอุโน อิโนเอะที่ฮูเอโกมันโดนะครับ ตอนนั้น ยืนคู่กับอิชิดะ ตัวนี้ก็ แรงอยู่เหมือนกัน ท่า 2 เป็น vortex รอบตัวด้วย แล้วก็ มี ATK อยู่ที่ 777 เลย ความเสียหายลิงก์ปกติ 20 ครับ ยมทูตสังหารเอสปาดาโจมตีใกล้นะฮะ ท่า 1 ท่า 2 ท่า 3 ครับ ติดแผลฉกรรจ์ ulti ติดไฟครับ Ability ครับ ปกติ 50 ครับ แล้วก็มีฮิตปกติบวก 1 ด้วยนะ เมื่อติดแผลฉกรรจ์ครับ ความเสียหายทั้งหมดจะบวกเป็น 40% แล้วก็บวกความเสียหายโจมตีปกติอีก 20%ให้กับยมทูตสีม่วงครับสำหรับเรนจิตัวนี้จึงมีความแรงแบบกระโดดเลย แล้วก็เล่นง่ายเพราะว่ามี vortex รอบตัวนั่นเอง ทำให้เขาแรงและเล่นง่ายนะ อยู่ในอันดับที่ 3 และเดี๋ยวไปดูอันดับที่ 2 กันครับ อันดับที่ 2 ครับ อยู่กับเรนจิสีเขียวนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเรนจิลิงเหมือนจะเป็นลิงตัวแรกนะ ลิงเมื่อพลังกายเต็ม ค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก 30%ซึ่งเป็นลิงที่โคตรดีไปได้ทุกสายครับ ไปได้ทั้ง ATK แล้วก็ SP เลย และที่สำคัญตัวนี้กดมีปุ่มกดแปลงร่างเป็นบังไคด้วยนะฮะ คล้ายๆกับลูเคีย 10 ปีแม่ลูกหนึ่งนั่นเลย ยมทูตสังหารหัวหน้าหน่วยครับ ตีใกล้ครับ แล้วก็มีปุ่มกดบังไคมี SP สูงถึง 839 เลยนะฮะ มี passive ครับ ติดสถานะง่ายขึ้นหลังจากกดแปลงร่างนะฮะ ไม่ติดช็อต แล้วก็หลบฉุกเฉินบวก1มีความเสียหายแรง 40%ครับ ไม้ตาย 40 ลด cool time แรง 12 ครับ เมื่อเลือดเต็มบวก 30%ทีมปาร์ตี้ความเสียหายแรงสีเขียวอีก 20%ฮิตแรงบวก 1 ครับ แล้วก็มียกเลิกการ์ด ตัวนี้ก็จึงมีความแรงอยู่ในอันดับที่ 2 ของเรนจินะฮะ ส่วนอันดับที่ 1 ก็มีอยู่ตัวเดียวนะ คงไม่ต้องลุ้นตัวใหม่ล่าสุดของเรนจิเลย โอเค เดี๋ยวไปดูกัน และนี่ก็คืออันดับที่ 1 ครับ นั่นก็คือเรนจิส้มนะฮะ ส้มในภาคดารุมะนะฮะ เทศกาลดารุมะ ตัวนี้ก็อยู่อันดับที่ 1 ของเราเป็นสาย ATK นะ ATK สูงถึง 792 กันเลยทีเดียวครับ มีลิงก์ความเสียหายปกติ 20%ยมทูตสังหารอลันคาระยะใกล้ครับ ท่า 1 กับท่า 3 และ ulti ครับ แล้วก็ท่าโจมตีปกติ ติดแผลฉกรรจ์ท่า 2 เป็นเกราะแล้วก็เป็นเสริมพลังครับ ก็แรงเป็นอันดับหนึ่งนะ ถือว่า skill อะไรก็เล่นได้ง่ายค่อนข้างดีเลย passive ครับ ลดเวลาแช่แข็ง 100%เมื่อเลือดเต็มความเสียหายทั้งหมดบวกไอความเสียหายปกติบวก 40%หลบฉุกเฉินบวก 1 มีความเสียหายปกติอีก 20%ครับ ติดสถานะ 2 วิ ด้วย แล้วก็มีความเสียหายแรง 40% นะ โจมตีซ้ำขณะล้มครับฮิตปกติบวก1เวลาติดสถานะทั้งหมดบวก2วินาทีเมื่อเล่นปกตินะครับบวก ความเสียหายถ้าโจมตีสีแดง 10% แล้วก็เมื่อเล่นแบบกิลบวกไปเลย 30% มียืดเวลาถ้าเสริมพลัง super armor จำนวนการใช้ barrier บวก2นั่นหมายความว่าจาก barrier บวก5จาก barrier บวก3จะกลายเป็นบวก5นะฮะ แล้วก็มีเล่นคุณสมบัติผู้สังหารแบบกิล3 50%แบบธรรมดา 30% ด้วยตัวนี้จึงมีความแรงที่แบบโคตรๆเลย ถ้าไปกิลคือมีความแรงที่แบบโคตรๆนะถ้าไปดันกิลนะคือแรงอันดับหนึ่งเลยแต่ถ้า เล่นธรรมดาก็จะมีความแรงอยู่ที่อันดับ2นะส่วนเรนจิเขียวอันดับ2เมื่อกี้จะเป็นอันดับ1แต่อันนี้เราจะวัดความแรงจาก ทั้งหมดนะว่าเขาไปสุดได้เท่าไหร่ก็คือ
厄除けだかなんだか知らねえが、
เรนจิส้มดารุมะตัวนี้แหละ
要は勝ちゃいいんだろ。
คืออันดับ 1ถ้าไปเล่นในแบบดันกิลนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ